หลายคนสงสัยประกันรถชั้น 2 บวกเบี้ยเพียง 6,000 กว่าบาท มีบริการรถสไลด์ส่งอู่ให้ฟรี 150 กิโลเมตรจริงหรือ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า 2 บวกมาตรฐานทั่วไปจะไม่มีบริการนี้ 2 บวกทั่วไปจะให้ความคุ้มครองรถชนรถ ซ่อมทั้งเรา ซ่อมทั้งคู่กรณี ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด 2 บวกมาตรฐานทั่วไปให้ความคุ้มครองรถหาย รถไฟไหม้เท่านั้น แต่ 2 บวกของเราที่นี่เท่านั้น กรณีรถเสียระหว่างทางที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ เช่น รถเสียเกียร์พัง หม้อน้ำรั่ว สายพานขาด สตาร์ทไม่ติด 2 บวกของเรามีบริการรถสไลด์ส่งอู่ให้ 150 กิโลเมตรฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าหรือรถใหม่ก็มีโอกาสเสียฉุกเฉินเช่นกัน ทำประกัน 2 บวกต้องที่นี่เท่านั้น มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 77 จังหวัดทั่วไทย อยากมีประกันดีๆติดรถ ทักหาครูพี่เอนะคะ